เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมในวันนี้ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมอันนี้จะพูดถึงเรื่องอ่า DeVerse นะครับผมอ่า internal test whitelist นะครับผม airdrop ที่จะ airdrop ในช่วงเวลาที่คุณสามารถ test ได้นะครับผมจนอีเวนต์เนี่ยมันจะเสร็จสิ้นในกุมภาพันธ์วันที่ สิบสี่ นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะร่วมอีเวนต์นี้นะครับผมสามารถกดเข้ามาร่วมได้นะครับผมจำเป็นต้องเชิญคนสักสิบคนนะครับผมเชื่อว่าใน Facebook ของคุณเนี่ยน่าจะมีเพื่อนสิบสักสิบคนอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับผม ก็เข้ามาใน เทเลแกรม เราได้นะครับมาเชิญชวนกันได้นะครับผมแล้วก็ไปหาในกลุ่มอื่นๆได้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องทดลองดูนะ วิธีการขั้นตอนนะครับผมกดเข้าไปในตัว The Horizon Discord ของเขานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเขาปกตินะครับมันจะมีเนี่ยไปที่ Discord ปกตินะครับคือมันจะมีการตอบรับคำเชิญนะแล้วก็ไปกดยืนยันนะครับผมซึ่งผมกดยืนยันไปแล้วนะตรงส่วนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้ไม่น่ามีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะครับผม สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับผมในตัวของไอตัว NFT ตัวอ่าตัว Play to Earn Play to Earn ตัวนี้นะครับผมก็คือ อ่า pool ที่ใหญ่นะครับผมพอสมควรนะสิบหกล้านนะครับ ดี วี ที นะครับ ขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมในการเชิญชวนนะครับก็คือเมื่อคุณเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคุณเข้าไปที่ Evit Check นะครับผม แล้วคุณก็ใช้คำว่า Evit นะครับผมในการดูนะว่าเรา enter สองครั้งนะครับผมครั้งนี้อาจจะไม่ติดนะว่าเราเชิญชวนไปกี่คนนะครับผมกดสร้างคำเชิญตรงนี้นะครับผม พอสร้างคำเชิญเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็กดไปที่ตัว เตรียมเตรียมคำเชิญของคุณไว้นะครับในการจะใช้งานนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องก๊อปหลายรอบนะจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ไปเพิ่มนะครับผมใน Twitter ของคุณนะครับในการทำ hashtag นะครับผม จาก The Horizon Fund นะครับผมตรงส่วนนี้นะ ผมใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการรีทวิตนะครับในการอ้างอิงทวิตนะครับผมเนี่ยที่ผมทำไปนะครับผม ได้อ้างอิงทวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่ออ้างอิงทวิตรีทวิตเสร็จนะครับผม Copy มันนะครับผมมาใส่เข้าไปในส่วนของ Continuum นะครับผมอันนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากขั้นตอนทั้งหมดในขั้นต้นนะครับคุณก็ไปพูดคุยนะครับเพื่อเพิ่มเลเวลของคุณนะครับผม คือมันจำเป็นต้องพูดคุยนะเพราะว่าถ้าเราไม่พูดคุยนะผมคุณก็จะไม่ได้เลเวลนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอันนึงนะที่คุณจะต้องเข้าไป ร่วมกับเขานะครับผม สิ่งสำคัญอันนึงนะครับผมที่คุณควรจะต้องรู้นะครับผมก็คือการหาคนนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมจากการที่กดคำเชิญชวนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือคุณจะ submit ยังไงนะฮะในส่วนนี้นะซึ่งอันนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะทำให้คุณดูซ้ำไม่ได้นะครับผมก็คืออันแรกก็คือ ร่วมใน Discord ของเขานะครับผมซึ่งเราร่วมไปเรียบร้อยกดถูกไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีคำยืนยันให้เรากดนะครับผมกดทำกดตามนั้นนะครับผมขั้นตอนไม่ได้มีอะไรยากจนเกินไปนะตัว follow Twitter follow ไปอันนี้นะครับผมอันนึงที่สำคัญนะคือ คุณต้องถ่ายรูปนะครับผมในการที่เราเชิญคนมากกว่าสิบคนนะครับผมลงไปขั้นตอนนี้คือวิธีการทำยังไงนะครับผมคุณไปที่ตัวนี้นะครับ อี วี check นะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะตรงส่วนเนี้ยครับ copy ไว้นะครับผมแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับไม่น่ามีอะไรยากจนเกินไปนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้นี่นะก็เลยส่งไม่ได้นะครับผม submit N เอ่อ เอส เอ็น เอส post link นะครับผมก็คือไอ้ลิงก์ Twitter ที่เราไอ้นี่ไปนะครับส่งไปให้เขาดูนะครับว่าเราโพสต์ลงไปแล้วนะ แล้วก็ submit community เอ่อ interactive นะครับผม interaction นะ contribution record นะครับผมก็คือตัวที่เราไปพูดคุยนะครับผมในส่วนของอ่าตรงส่วนเนี้ยที่เราไปพูดคุยนะครับผมก็ว่ากันไปนะวิธีการก็ไม่น่ามีอะไรยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะครับผมอันนี้น่าจะทำได้ทุกคนก็คือการไปพูดคุยแล้วเราก็ copy ตรงส่วนที่เราพูดคุยไปนะครับผม อันสุดท้ายนี้ผมต้องรอคนเชิญชวนชวนเข้ามาในตัวส่วนของ ตัวรูปแบบมันนะครับผมผมถึงจะสามารถที่จะส่งรูปไปได้นะครับ คิดว่าทุกๆคนน่าจะทำกันได้นะอันนี้ไม่น่ายากจนเกินไปนะครับในส่วนนี้นะ ในส่วน Community Interactive Rank Rank เนี่ยก็พยายามสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วเวลาจะเช็ค rank ยังไงนะครับผมก็ไปดูได้ตรงส่วนนี้นะครับ rank check นะครับผมที่คุณสามารถเข้าไปดูได้ตรงส่วนนี้นะ เดี๋ยวนะขึ้นไปหน่อยสิลูกนะฮะกดเข้าไปนะครับ rank check นะครับผม ก็จะเห็นนะครับผมว่า rank เรามันประมาณไหนนะครับผมแล้วถ้าเราแบบมีโอกาสนะฮะ เราก็จะสามารถที่จะมี ความสามารถที่ขึ้นไปถึง rank นั้นได้หรือเปล่านะต้องดูกันนะครับผมดูกันยาวๆนะครับผมในส่วนของตัว คำเชิญที่เต็ม max แล้วนะครับผมก็จะได้ตัว Order นะครับผม NFT Server นะครับก็ว่ากันไปนะตัว Post นะครับ Social Network หลายๆส่วนเนี่ยที่เราจะได้จากโปรเจกต์ในการแชร์ลิงก์นะครับก็ว่ากันไปนะครับที่คนที่คุณจะทำนะมีโอกาสที่คุณจะได้นะครับเพิ่มเติมนะ ถ้าคุณอยากจะได้การเชิญชวนที่มากนะครับมีวิธีการทำหลากหลายวิธีในส่วนส่วนนี้นะก็ลองดูกันนะครับ เอ่ออืมตอนนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วที่ผมไอ้นี่เออเดี๋ยวส่วน part หนึ่งกับ part สองเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ